โอเคผมกล่าวสวีดัสสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านวันนี้ผม FORESC นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเว็บ NangamePlay นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเลือกซื้อ ไอ ดี บนเว็บ NangamePlay นะครับเนื่องจากตอนนี้นะผมนะเพจผมนะครับได้ทำการทำระบบใหม่ก็คือระบบเลือกซื้อ ไอ ดี บนเพจได้แล้วไม่ต้องมานั่งเลื่อนหา ไอ ดี หน้าเพจแล้วครับเพราะว่าอย่างสมมุติใช่ไหมสมมุติทุกคนจะหา ไอ ดี แบบราคาแบบ สองสามพันเนี้ยทุกคนก็ไม่อยากจะเลื่อนหาเพราะว่าแต่ละวันหนึ่งอ่ะผมโพสต์ ไอ ดี เป็นสิบ ไอ ดี นะ เพราะถ้าเกิดอยากจะย้อนกลับไปดู สองสาม วันที่แล้วเนี่ย ลูกค้าต้องมานั่งเลื่อนหานานมากกว่าจะไปถึง ไอ ดี ตัวนั้น เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยทำระบบอันนี้ขึ้นมานะผม NangamePlay ซึ่งตอนนี้ระบบเว็บอะไรก็เปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วนะผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้งานกันนะว่าใช้งานยุ่งยากไหมผมบอกเลยว่าง่ายนิดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวขอ tie-in นิดนึงนะผม เว็บสุ่มรหัสผมก็ยังเปิดทำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถมาดูรีวิวก่อนตัดสินใจสุ่มได้เพราะว่าช่วงเนี้ยรีวิวเอ่อเดือนเนี้ยเป็นเดือนที่ลูกค้าเนี่ยมาสุ่มแล้วก็ออกดีมากๆทุกคนดูแต่ละรีวิวนะวันหนึ่งออกไม่ต่ำกว่า สิบ ไอ ดี ดูดิดูดิสุ่ม ไอ ดี จาก NangamePlay เริ่มต้นแค่สิบบาทได้แบบนี้กันไปเลยถามว่าหน้าม้าไหมผมแปะเฟซคนสุ่มมาให้เรียบร้อยถ้าคิดว่าเป็นหน้าม้าทักไปสอบถามได้เลยครับคุณแดเนียลครับคุณได้เป็นหน้าม้าให้กับเว็บ NangamePlay หรือเปล่าผมบอกเลยว่าผมไม่เคยจ้างใครมารีวิวเว็บผมเลยผมไม่เคยจ้างเลยนะผมนะเพราะฉะนั้นแล้วเว็บผมจริงใจที่สุดแล้วเขาสุ่ม ไอ ดี แบบนี้ได้ ไอ ดี แบบนี้กันไปเลยดูดิของหัวขาวให้ปากลาวาเสื้อซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีเป็นคำปล่อยเตยกางเกงนอนแล้วดูซองม่วงเกงนอนหน้ากากไฟของแบบนี้ราคาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ใบเทาบวกบวกบวกนี่นะครับสุ่มจะได้ของเป็นแบบนี้ดูดิอันนี้หัวขาวเสื้อเอซุสซองม่วงหมัดใส่ตะมะดูดิได้ของแบบนี้ก็เลยเพราะฉะนั้นเราไม่มีหน้าม้าแน่นอนสามารถทักไปสอบถามน้องปัญญาวุฒิได้เลยว่าเองเป็นหน้าม้าเพจ NangamePlay หรือเปล่าผมไม่เคยจ้างใครนะครับนี่ครับไอดีหมัดเออชุดอะไรผมไม่แน่ใจชุดสีขาวหมัดดูดิได้ของแบบนี้ก็เลยเริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะตัดสินใจสุ่มมาดูรีวิวก่อนเพราะเว็บผมเนี่ยลงรีวิวไว้เยอะมากๆนะผมนี่คือเลื่อนแป๊บๆเห็นอีกแล้วแต่ละตัวคือมันผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเอาเป็นว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยตัดสินใจกันตัวเองผมไม่ขอแนะนำอะไรใดทั้งสิ้นเพราะว่าเว็บผมเนี่ยมีรีวิวจริงทุกวันไม่ได้มีการจ้างหน้าม้าสุ่มจริงได้จริง ไอ ดี ออกจากเว็บสุ่มทุกวันนะครับอ่ะโอเคเราเข้ามาตัดเข้ามาที่เว็บของผมเลยดีกว่า NangamePlay ตัวนี้นะครับผมนะใครที่อยากจะเลือกซื้อ ไอ ดี เนี่ยสามารถกดลิงก์เข้ามาได้เลยผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะผมนะใครที่เข้ามาแล้วอันนี้จะเป็นสินค้าแนะนำนะซึ่งสินค้าแนะนำเนี่ยมันจะโชว์เฉพาะตัวที่ผมแนะนำนะผมนะใครอยากดูสินค้าทั้งหมดกดดูทั้งหมดได้เลยนะผมนะข้อดีของระบบเว็บนี้เลยก็คือเราสามารถค้นหาราคาได้ว่าเรามีงบเท่าไหร่หรือจะหางบ หนึ่งพัน ไม่เกิน สองพัน บาทเราก็กดเลือกราคาได้เลยนะผมนะหรือจะหาตั้งแต่ถูกสุดมาแพงสุดแพงสุดมาถูกสุดก็ได้นะโอเคนะซึ่งล่าสุดไอ้ตรงนี้นะผมนะไอ้ระบบไอ้ตรงนี้ล่าสุดมันก็เป็น ไอ ดี ที่ผมเนี่ยได้ทำการอัปเดตลงในเว็บล่าสุดนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ ไอ ดี ที่มีในเว็บพร้อมขายเลยคือ หกสิบหก รายการก็คือเว็บนี้ใช้งานง่ายมากทุกคนกดเข้ามาในลิงก์เนี่ยไม่ต้องทำการสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคือผมทำเอาไว้ให้ลูกค้าเนี่ยเลือกดูสินค้าอย่างเดียวก็คือเอาไว้ดูว่าตัวไหนยังอยู่บ้างตัวไหนที่พร้อมขายซึ่งตัวในเว็บทุกตัวที่ลูกค้าเห็นเนี่ยจะเป็นตัวที่พร้อมขายหมดเลยลูกค้าสามารถปิดได้เลยนะยกเว้นกรณีปิดพร้อมกันสองคนจะปิดซ้ำกันอะไรเงี้ยครับผมนะก็โอเคนะผมนะราคาต่ำสุดนี่เราสามารถเลือกดูตอนนี้คือราคาเริ่มต้นห้าร้อยบาทตอนนี้คือในเว็บอะเราจะอัดเออเราจะเติมของลงเรื่อยๆนะผมนะซึ่งตอนเนี้ยผมใส่ไปละ หกสิบหก ไอ ดี ก็อาจจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะผมนะก็เราสามารถหาดูได้เลยราคาต่ำสุดอะไรอย่างเงี้ยมาดูสมมติตัวนี้ห้าร้อยบาทสมมติเราสนใจตัวนี้เราก็ดูรูปก่อนนะเราสามารถเลือกดูได้อย่างงี้นะกดเต็มจอก็ได้นี่ครับกดเลื่อนได้เลยนะคือระบบในมือถือก็จะเป็นเหมือนกันนะเราก็เลือกดูได้เลยนะผมนะสมมติเราถูกใจ ไอ ดี ตัวนี้นะผมนะเราอ่านรายละเอียดกันนะคนดูเชื่อม จี จี ผ่อนได้ครับสนใจทักมาได้เลยครับอ่าสมมติเราสนใจตัวนี้ห้าร้อยบาทเราทำการแคปสินค้าตัวนี้หรือจำเลขตัวนี้ไว้ก็ได้แล้วก็กดติดต่อติดต่อผ่านไลน์ซื้อผ่านไลน์ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกไลน์ก็กดติดต่อเราแล้วกดผ่าน Facebook ได้เลยก็จะเด้งมาที่หน้าเพจของผมนั่นเองนะผมก็สามารถปิดในแชทกับแอดมินได้เลยนะครับผมนะง่ายมากผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสะดวกเพราะลูกค้าเนี่ยชอบทักมาถามว่าพี่ครับเหลือ ไอ ดี ตัวไหนบ้างครับคือรหัสที่เวลาผมขายใช่ไหมเออสมมติถ้าตัวไหนขายออกแล้วอ่ะปิดการขายบางคนไม่รู้ว่าคือออกแล้วโอเคได้ทำระบบนี้ขึ้นมาก็คือตัวที่โชว์เนี่ยคือพร้อมขายทุกตัวเลยก็คือสนใจก็แคปแจ้งแอดมินได้เลยนะผมจะเป็นตัวที่พร้อมขายทั้งนั้นเลยหกสิบหก ไอ ดี บอกเลยเลือกกันยันว่างอ่ะเออนะสนใจก็มาเลือกได้เลยถ้าเกิดอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนค้นหานะครับผมนะสมมุติเรามีงบ สองพัน บาทอ่ะใส่ไปได้เลย สองพัน ตรงนี้นะผมนะ อ่าเดี๋ยวเรากดตรงราคาต่ำสุดกันนะมันก็จะเด้งมาเลยครับผมนะราคา สองพัน บาทขึ้นไปนะนี่เราก็เลือกได้เลยนะว่าจะหางบหรือเราอยากหา สองพัน ไม่เกิน สามพัน เราก็ใส่เลข สามพัน ตรงนี้จะเป็นช่องราคาสูงสุดแล้วกดค้นหาได้เลยนี่ครับผมนะ สองพัน ถึง สามพัน บาทก็จะแสดงราคา สองพัน ไม่เกิน สามพัน ประมาณนี้เลยแล้วก็ดูเออสนใจตัวไหนนี่โอเคก็ใช้งานง่ายๆเลยเพราะว่าเราไม่ต้องทำการสมัคร user ใหม่นะส่วนเว็บสุ่มมันจะแยกเว็บนะคุณดูอันนี้จะเป็นเว็บที่เอาไว้ดูสินค้า ไอ ดี เท่านั้นนะผมเว็บสุ่มก็จะอีกเว็บหนึ่งก็เว็บเดิมเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเว็บสุ่มสักนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าไม่ค่อยได้อัปเดตมานานแล้วก็คือไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับเว็บสุ่มมาค่อนข้างนานซึ่งตอนนี้การันตีอย่างที่ผมบอกไปราคาการันตีเนี่ยคือตั้งแต่ผมปรับมา สองสี่เก้าเก้าเนี่ยบอกเลยว่าวงล้อแม่งโคตรยอดฮิตคือแบบคนสุ่มกันละนาวแบบสุ่มกันเยอะมากซึ่ง ไอ ดี งบนักเรียนก็ออกไม่แพ้กันคือแบบออกไม่ต่ำกว่าสาม สาม สี่ตัวต่อวันอะซึ่งมีคนสุ่มวงล้อนักเรียนเยอะมากคือใครๆก็อยากสุ่มใช่ไหมสุ่มแค่งบเริ่มต้นแค่สิบบาทจริงๆผมบอกเลยนะว่าสุ่มเพชรอะมันออกง่ายออกง่ายกว่าไอ้สุ่มนักเรียนนะแต่ว่าคนไม่ค่อยสุ่มกันเพราะว่าคนเนี่ยอยากได้ ไอ ดี ไม่อยากได้เพชรนะแต่ไม่เป็นไรนะแล้วแต่ความสมัครใจนะผมนะก็ประมาณนี้นะผมเว็บสุ่มสามารถสุ่มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนจะตัดสินใจสุ่มมาดูรีวิวหน้าเพจกันนะครับว่าเอ้ยแต่ละตัวคนที่คนสุ่มกันเนี่ยสุ่มได้จริงไหมเออจ้างหน้าม้ามาหรือเปล่าเราดูได้เลยดิเราแปะคนสุ่ม Facebook ไว้พร้อมเลยนะผมถ้าเกิดแบบเออคิดว่าเป็นตัวปลอมหน้าม้าทักเขาไปได้เลยผมบอกเสมอว่าทักไปได้เลยเพราะผมไม่เคยจ้างใครเว็บผมเนี่ยโคตรจริงใจสุ่มจริงได้จริงแน่นอนเว็บผมไม่เคยไม่ล็อกแน่นอนนะผมนะสุ่มจริงได้จริงนะผมนะงบนักเรียนสิบบาทคนเนี่ยเคยสุ่มแค่สิบบาทแบบเติมแค่สิบบาทแล้วสุ่มทีเดียวออกก็มีมาแล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วเว็บผมเนี่ยจริงใจมากๆนะผมนะดูดินี่นะผมตามนี้เลยอันนี้น้องผู้หญิงก็ได้ ไอ ดี หญิงไปนะผมนะก็บอกเลยสุ่มเริ่มต้นแค่สิบบาทเท่านั้นนะผมนะก็โอเคครับก็จะมารีวิวประมาณนี้คร่าวๆเป็นเอ่ออัปเดตเอ่ออัปเดตเว็บนะผมแล้วสำหรับลูกค้าที่กำลังหาซื้อ ไอ ดี กันอยู่นะผมนะก็ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากขาย ไอ ดี เนี่ยเพจผมเนี่ยให้ราคาดีก็สามารถเอามาให้ตีราคาก่อนได้ถ้าเกิดราคาถูกใจไม่ถูกใจไม่เป็นไรเราตีราคาให้ก่อนนะผมนะไม่ถูกใจเราก็เก็บไว้ก่อนหรือจะต่อรองราคาเพิ่มกันอีกก็ไม่เป็นไรนะผมลองมาเสนอคุยกันก่อนได้เพจผมไม่อะไรอยู่แล้วสามารถให้มาตีราคาเฉยๆก็ได้เผื่อถูกใจก็ค่อยซื้อขายกันก็ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ